ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาว อยู่บนฟากฟ้า
คุณดื่มเยอะแล้วนะคุณชยวัฒน์ ปกติเห็นดื่มแต่กาแฟเนี่ยไม่เคยเห็นดื่มเหล้าเลย
คุณรู้ได้ไงผมอยู่ที่นี่
ก็ พอดีดุสิตเขาช่วยนึกอ่ะฉันก็เลย หาคุณเจอ
คุณตามหาผม คุณต้องการอะไรครับ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ แต่ฉันเป็นห่วงคุณอะ เห็นดุสิตบอกว่าคุณจะไปหาแฟนไม่ใช่เหรอคะ ทำไมคุณมานั่งดื่มเหล้าคนเดียวแบบนี้
ผมมีความรู้สึกเหมือน เหมือนถูกผลักตกเหว จากคนสองคนที่ผมเชื่อใจ คนหนึ่ง เป็นคนในครอบครัวของผม อีกคนหนึ่ง เป็นคนที่ผมอยากจะสร้างครอบครัวด้วย แต่มันไม่ใช่ความผิดของเขาสองคนหรอกครับ เป็นความผิดของผมเอง ผมมัวแต่ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจในฐานะ ไม่มั่นใจในความรู้สึก
คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆสิคะคุณธยาวัฒน์ ถ้าคุณรักคุณนางจริงๆเนี่ย คุณก็ต้องเอาเขากลับมาให้ได้สิคะ
ทั้งๆที่เขาไม่ได้รักผมเลยนะครับ ไม่ แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่า เขาสองคนรักกันมากแค่ไหน ผมเกือบขอเขาแต่งงานอยู่แล้ว เกือบไปแล้ว แต่ก็ดีครับ ตอนนี้ได้อยู่คนเดียวจริงๆแล้วสิ อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ไม่มีครอบครัว อยู่คนเดียวในโลกนี้ ไม่เหลือใครอีกเลย ไม่มีใครอีกเลย
ดึกป่านนี้แล้วอาทยายังไม่กลับแบบนี้ สงสัยคงไปค้างที่อื่นแล้วครับ ไงคุณนางกลับบ้านก่อนดีไหมครับเดี๋ยวคนที่บ้านเป็นห่วง คุณนางครับ เรื่องนี้ผมรับผิดชอบเองนะครับ
เรื่องของเรา มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เราอย่าเจอกันอีกเลยนะคะ
ไม่ครับ เรื่องของเรา มันเพิ่งจะเริ่มต้น
ฉันไม่อยากทำร้ายใครอีก คุณก็ยังมี คุณรมณียา แล้วก ยายพริ้ง
เรื่องของนี่เนี่ย เลิกพูดได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของคุณพริ้ง เราเป็นแค่เพื่อนกัน คุณพริ้งรู้เรื่องราวของเราทั้งหมดแล้วนะครับ เราคุยกันแล้ว ส่วน เรื่องของอาตยาผม
ฉันไม่อยากทำร้ายเขา เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เราจะทำแบบนี้กับเขาไม่ได้ เราอย่าเจอกันอีกเลยนะคะ
คุณนางครับ ไม่ได้นะครับคุณทำแบบนี้ไม่ได้ผมทำไม่ได้อะ
ปล่อยนะ ปล่อยฉันนะปล่อยได้โปรดอะไร
คุณนาง ไม่ผมไม่ปล่อยคุณก่อนคุณคุณคุณนาง
ไม่
ผมผมขอร้องแล้วครับ คุณนาง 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 คุณนาง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะเอาไว้ในห้องนอนเลยจ้ะ เข้าไปห้องนอนจ้ะ ระวังนะระวัง นี่จ้ะ ชยาวัฒน์ลูกแม่ นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่พวกเทพสถิตทำกับลูกของแม่อย่างนี้ แม่จะเอาทุกอย่างของเทพสถิตกลับมาให้ลูกให้ได้
ค่อยๆนะครับ
ยายนาง
เออ คือ พอดี คุณนางไม่ค่อยสบายนะครับ
กลับดึกทุกทีก็โทรมาบอก แล้วทำไมคราวนี้ไม่โทรมาฮะ เนี่ยรู้ไหมแม่กับยายเป็นห่วงแทบแย่เลยนะ ขอโทษค่ะ
อืม นี่ดีนะเนี่ย ที่พอต้นมาส่ง แล้วถ้าเผื่อว่าเกิดไปเป็นลมกลางทางที่ไหนเนี่ยแย่เลยนะลูก อ๋อแล้วไปเจอกันได้ยังไงจ๊ะ
เออ คือพอดีผมไปทำธุระแถวที่ทำงานคุณนางอะครับ
อืม
ตัวร้อนนี่ลูก ไม่ค่อยสบายไปรีบเข้าบ้านเถอะปะ
ไปลูกไปไป ตาต้นขอบใจมากนะลูกนะ
ครับ เอ่อถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนเลยแล้วกันนะครับ
อ้าว ไม่เข้าบ้านก่อนแล้วลูกฮะ
เอ่อ ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับคุณนาง
ไปเถอะลูกขอบใจมากนะลูกนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใจมากจ้ะ
ไปยายนาง
โหลเสกสรร โทรมาทำไมเนี่ยดึกป่านนี้แล้วอ่ะมีธุระอะไรเปล่า ว่าไงนะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมดี งั้นจัดการเลยนะ ระวังตัวด้วย
เออมาดิมาดิมาดิดูนะเอาไปนู่นไปนู่นตามมาเออ
เฮ้ยมนตรี
หืมอะไร
ฉันว่านะงานนี้นะฉันว่าฉันขอแล้วหยุดแล้วว่ะ สามหมื่นม้วนเออสามหมื่นม้วนเนี่ยฉันว่าฉันขอหยุดแล้ว
ฮะ หยุดเหรอ
ก็แกเล่นในฉันแบบปั๊ม
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย
เออ
เครื่องฉันมันจะพังเอามันไม่คุ้ม
โอเคโอเคโอเคเอาละเออก็เห็นด้วยนะ
อ่าเหรอ
แล้วอีกอย่างอุปการมันจะได้เลิกสงสัยสักที
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาว